เอาบอกเอาครึ่งหนึ่งไงไม่เอาครึ่ง
เอาตอนที่
มามามา มาเดินมา
ไม่มีมือป๊อกจะไล่กินมือป๊อกกันดีเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหม มีป๊อกแปดจะถามไล่กินอยู่เห็นตัวเดียวนี่แหละ ใช่ไหมล่ะ
ระวังลูกระวังหน้าคว่ำ
แจกทางนี้กินดี
แล้วมันต้องมายืนริม
แจกทางนี้กินดี เอาไม่เอาฮะ ฮะ เอาสองมือเลยเฮ้ย เนี่ยจะเปิดให้ดูนะลูกแรกเนี่ย โอ้โห มีสามก็สองเนี่ย สามก็ตัน สองก็ป๊อกแล้วก็ตีอะไรเล่านี่เห็นไหมนี่
โมชิ หัวเราะ งงโมชิงงเลย ไม่เอาอ่ะโมเล่นกับลุงอาโมไม่เอาอ่ะจริงๆ
ของเขามีคลื่น
โมชิ ยืนสิลูก
ตัด
ลุกลุกเร็วลุก ลุกเดิน
เอ้า
เมื่อกี้ทางนี้มันกินดี
อ๋อยืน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  ยืนก่อนยืนก่อน
นั่น
ยืนยืน เออสำเร็จเออสามชุกไอเด็กสามชุก
ดูใบแรกนะ มาอีกแล้ว ลุ้นให้ดูเลย นี่นี่นี่เห็นอะไรเปล่า
เดี๋ยวก่อน พอแล้วพอแล้ว ใครเรียกใครเรียก
โชกุนไอโชกุนเดินแล้วนะ
โอชิ โมชิเพิ่งตั้งไข่อยู่เลย
เด้งนะ อันนี้สงสัย อุ้ย
นุ่นดูลูกด้วยนุ่น
เด้งนี่มา10 บาทพอไม่เอามาก เอาเงินน้อย กินให้หมดแหละเศษต้องเศษตังค์อ่ะกินไม่ให้เหลือ จริงๆ กินให้หมดนี่เห็นไหมแต่คือแล้วรุ่น100
ไปเอาใครมา
นี่พอดีเลยเนี่ย เนี่ยพอดีเปล่า800เป็นสีนั่งไม่ได้ไง นั่งอย่างเงี้ยไม่ได้ไง
มาสิ
มันดิ
แม่เรียกดิแม่
อย่างนี้ก็นั่งได้
กินกันใหญ่แล้วนะ
แม่ เห็นบนรถ